ต่อไปนะครับเราจะมาทำฐานรากกันนะครับ ฐานรากของจักรีทูลนะครับ จะมีอยู่ สอง วิธีการด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีเครื่องมือให้ใช้อยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็นชุดนี้เราป้อนค่าได้เองแบบแมนนวลเลย ส่วนตัวนี้จะเป็น มี การใส่ตัวแปรเชิงวิศวกรรมเข้าไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทำทั้งสองตัวนะครับ เอาล่ะ แต่ว่าหลักการการทำงานของจักรีทูลนะครับ เขาจะขึ้นงานจาก Origin นะครับ คือเวลาเราจะสร้างไม่ว่าจะเป็นฐานรากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ เขาจะขึ้นมาตรงจุด Origin ก็คือจุดที่แกนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะจำเป็นจะต้องย้ายนะครับ ชุด grid line นะออกมา หลบหน่อย ผมจะย้ายออกไปทางขวาสักประมาณ สาม เมตร Enter นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปด้านบนนะครับ แกนเขียวอีกสัก สาม เมตร แบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลางานใหม่ขึ้นมา มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ step แรกนะครับ step แรกก็คืออ ผมใช้ชุดเครื่องมือ อ้าว ไปไหนละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ชุดเครื่องมือตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะสร้างฐานราก เอฟ สี่ ไปเลยนะครับ เพราะว่า เอฟ หนึ่ง ก็จะเหมือนกันเนาะ ผมสร้าง เอฟ สี่ ไปเลยนะครับ เรามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือ ชุดจักรีทูลนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ create footing with rebar นะครับ กด อ่า พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ จะขึ้นหน้าจอ Dialogues แบบนี้นะครับ ก็คือสร้างฐานรากสี่เหลี่ยมนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมจะขนาดใดก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เหล็กเสริมนะครับ โดยที่เราจะต้องมากรอกนะครับ บริเวณนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ dimension นะครับ อ่า diameter ขออภัยนะครับ ว่าเราจะใส่เหล็กเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับ ผมจะใส่เหล็กนะครับ เป็นเหล็กตะแกรงนะครับ เหล็ก สิบสอง นะครับ แปด เส้นนะครับ อ่า เหล็กตะแกรง แปด เส้น นะครับ เหล็ก สิบสอง แบบนี้ นะครับ อ่า แล้วก็ความสูงนะครับ ก็คือ ยี่สิบ มิลนะครับ ระยะหุ้มนะครับ ก็ จะเอา ห้า เซนหรือ เจ็ด เซน แล้วแต่นะครับ ส่วนความ กว้างนะครับ กว้างกับยาวเนี่ย เอาเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ กว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ สิบ เซนนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งชื่อส่วนเหล็กนะครับ เราก็ใส่สีได้นะครับ เราก็เปลี่ยนสีได้ตามนี้นะครับ อันนี้ผมไม่เปลี่ยนนะนะครับ สีพื้นหลังนะครับ เอาไหมนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับว่าเป็น เอฟ สี่ นะครับ ตรงนี้จะเลือกได้จะเอาเป็นกรุ๊ปหรือ component นะครับ ผมเอาเป็นกรุ๊ปเฉยๆนะครับ แล้วกดสร้าง ปิดไป เห็นไหมครับ ก็จะมาแล้วนะครับ อ่า แปดเส้นนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมแปดเส้นได้แล้วนะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือฐานราก เอฟ สี่ นะครับ ถ้าเราจะสร้างเสาเข็มล่ะ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ create footing อ่าขออภัย ขออภัยนะครับ กดตรงนี้นะครับ create pipe group ปุ๊บ อ่า เขาจะให้เราเลือกก่อนว่าเราจะเอาเข็มหน้าตัดเท่าไหร่นะครับ เป็นหน้าตัดหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตัว i อันนี้ผมเอาตัว i นะ เรากด โอเค เขาจะถามขนาดครับ ตัว i ขนาดเท่าไหร่ ผมเอา สิบแปดคูณสิบแปด นะครับ จำนวนเสาเข็ม อันนี้ เอฟ สี่ ก็มีสี่ต้นนะครับ ความยาวเสาเข็มนะครับ อ่า อันนี้ผมเอา หก เมตรนะครับ อ่า ระยะ ห่างเสาเข็ม ตัวคูณระยะห่างเสาเข็มก็คือ factor นะครับ ก็ไปใส่ค่ากันนะครับ ของพี่ๆวิศวกรน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็เอา default เลยก็คือ สาม นะครับ กดโอเค อ่ะ เห็นไหมครับ เราก็จะได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ชิ้นงานเขาอยู่ที่ origin ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการต้องทำการ move นะครับ อ่ะ ผมก็จะทำการ move ลงมานะครับ อ่ะ แตะตรงนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นไป อ่ะ ขึ้นไป ห้า เซน อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้นะครับ ชุด ฐานรากตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ tags นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เขาแยกกลุ่มเลยนะครับ ว่าเป็น อาร์ บี ดี บี นะครับ แล้วก็ concrete ตัวนี้ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อนะครับ อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น ผมจะสร้างเป็น อ่า เอฟ หนึ่ง ก็ได้นะครับ อ่า เอฟ สี่ แล้วก็เอาทั้งชุดเนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่การ manage นะครับ ของแต่ละท่านนะ อ่า เอฟ สี่ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ อ่ะปิดเปิด layer ได้แล้วนะครับโอเคสมมุติว่าเราได้แล้วเนาะเราก็ปรับมุมมองเป็น Top View Parallel Projector นะครับแล้วก็ทำการ move ครับ move เข้าตำแหน่ง อ่า แบบนี้นะครับ อ่าสมมติว่าอยู่ตรงนี้ปุ๊บอ่า เห็นไหมครับได้แล้วนี่ฐานรากนะครับ นี่แบบนี้นะครับทีนี้นะครับทีนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง ก็ทำได้เหมือนกันนะครับคือชุดจักรี tool pipe footing นะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับไม่ได้ผิดกติกานะนะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นการ เขียนแบบ เป็น shop ให้เราก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมเลือกชุดคำสั่งตัวนี้นะครับที่ชื่อว่าตัวนี้นะ four pipe นะครับก็คลิกเข้าไป เอาแล้วนะครับตัวนี้เขาจะถามเลยนะครับว่า ตัวแปรเท่าไหร่ระยะหุ้มเท่าไหร่นะครับอันนี้ thickness เนาะก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ระยะหุ้มเอาเท่ากันก็คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับขนาดเสาเข็ม สิบแปด นะครับตัวคูณนะครับแล้วก็ตัวคูณถึงศูนย์กลางเข็มฐานรากนะครับอันนี้เอาเป็นหนึ่ง นะครับ จำนวนเหล็กเสริมนะครับมันเป็นตะแกรงใช่ไหมครับตะแกรงแปด บนแปดล่างแปดเนาะก็เป็นสิบหกใช่ไหมแต่เราจะไม่ใส่สิบหกนะเราก็ใส่แค่แปดนะครับเดี๋ยวเขาจะทำเป็นตะแกรงเองนะครับ ก็แปดนะครับแล้วก็เหล็กเสริมนะครับแล้วก็ตัวนี้เลือกเหล็กรัดรอบได้นะครับ โอเค อ่า เราก็เช็คดูนะครับว่าขนาดมันถูกต้องไหม นะครับขนาดมันถูกต้องไหมนะครับอันเนี้ย ขนาดมันไม่ถูกต้องนะครับอ่าเพราะเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ตัวคูณของเราละนะครับว่าเราคูณอะไรผิดผิดพลาดไหมนะครับก็ ลองดูนะครับคือในแบบที่ผมถืออยู่นะเป็นแบบ นะครับที่ วิศวกรคำนวณมาแล้วนะครับ เนาะเขาก็จะมีลายเซ็นอะไรมาเรียบร้อยนะครับของ กรมโยธาธิการนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนว่า เอาใหม่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับแล้วก็ระยะหุ้มอ่าเอา เปลี่ยนเป็นห้านะครับ เสาเข็มสิบแปดนะครับ อ่ะตัวนี้เอาแปด สิบสองเหล็กปอกเป็นเก้านะครับโอเค อ่าเห็นไหมครับตัวนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ หนึ่งจุด ศูนย์แปด นะครับ ก็คืออันนี้คือจะใช้อ้างอิงพารามิเตอร์ตัวคูณนะครับ ซึ่งบางทีระยะมันอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะๆตามแบบนะครับ ซึ่งในแบบที่ผมต้องการเนี่ย มันจะต้องเป็นเมตรหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ แต่อันเนี้ยถ้าถ้าคำนวณด้วยตัวคูณนะครับ มันจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ เนาะ ก็ เอาไปใช้นะครับในบาง ก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับ ว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ อ่านี้ก็เป็นไอเดียนะครับ อ่า ทีนี้ก็เหมือนเดิม ถ้าเราได้ตัวนี้นะ สมมติเราเราได้ตัวนี้นะครับ พอได้เป็นภาพ ทู ดี แล้วเนาะ ก็ต้องกดสร้าง ทู ดี to ทรี ดี ปั๊บ อ่า เราก็จะได้แล้วนะครับ อ่า พอได้แล้วเสร็จปุ๊บ ทำยังไงต่อครับ ก็มาสร้างเข็มเหมือนเดิมเลยนะครับ มาที่ create pipe group เข็มตัว I โอเค อ่า จำนวนเข็ม สี่ นะครับ ความยาว หก ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ นี่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ตัว ทู ดี ก็ลบไป หรือจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ อ่า เก็บไว้เอาไว้ทำ shop ก็ได้นะครับ ก็ move ออกมาแบบนี้ อ่า เอาไปไว้อีกจุดหนึ่งก็ได้แบบนี้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับ ถ้าจุดตัวนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถที่จะกด build ได้เลย เห็นไหมครับ ก็คือจุดนี้เป็นจุดตั้งต้นนะครับ ไอตัว ทู ดี เนี่ย กด build เห็นไหมครับ กด build อ่า ตราบใดที่เรายังไม่ลบเราก็ build ได้เรื่อยๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ อ่า นี่ผมลบตัวอื่นนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ได้แล้ว อ่า สมมติว่า เนี้ยได้แล้วนะ ผมก็เหมือนเดิมครับ manage โดยการ ย้ายเขาไปอยู่ใน tag เอฟ สี่ นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย จัดการ move นิดนึงนะครับ อ่า ปรับมุมมองให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ปึ๊บ ก็ move ครับ เหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิม ห้า ซี เอ็ม enter อ่า เรียบร้อยนะครับ ได้แล้ว อ่า เห็นไหมตัวนี้ อ่า เอฟ สี่ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เราจะใช้นะครับ เครื่องมือตัวไหนนะครับ อ่ะ ทีนี้ ในตำแหน่งนะครับของ เอฟ สี่ นะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ ตำแหน่งของ เอฟ สี่ มีตัวไหนบ้าง ก็เอ่อ ผมปรับเป็น Top View นะครับ อันนี้ผมใช้ตัวเมตรสิบแล้วกันนะ ผมขออนุญาตใช้ตัวเมตรสิบนะครับ อ่า ผมก็ อ่า copy มานะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอฟ สี่ มีตัวไหนอีกนะครับ เอฟ สี่ มีแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น เอฟ ห้า เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สิบ เอฟ แปด นะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะครับ ก็ Export ภาพมานะครับ มาส่งนะครับ เป็นการบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับ ทำให้ดูนะ ก็คือไฟล์นะครับ export export ทู ดี graphic นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์สี่ ฐานราก ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูภาพกัน นี่นะครับ นี่เวลาเรา export แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไอตัวชุดคำสั่งตัวนี้นะครับ จะใช้ จะใช้ตัวนี้ก็ได้นะ จะใช้ตัวนี้นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดกติกานะ เพราะว่าสุดท้ายก็คือถ้าอันนี้มันเป็นโน้ตฮาวเนาะ แต่ว่าเวลาทำงานจริงเราก็ต้องมาอ้างอิงจากวิศวกรอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาจะเอาขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ